ปีที่แล้วเนี่ยเรามีรายได้ประมาณสัก สองพัน ล้านนะครับ ปีนี้เรามีรายได้ขึ้นมาอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดพัน ล้านนะครับ และจะเป็นอย่างนี้ไปอีก สาม ปี รายได้หลักเนี่ยมันจะมาจากโครงการที่เรากำลังพัฒนาอยู่ โครงการใหญ่ก็คือตรงพระรามเก้าโครงการประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ตอนนี้โอนไปแล้วเกือบเกือบ สองพัน ล้านแล้วนะครับ มี backlog ประมาณ สี่พัน กว่าล้านที่พระรามเก้านะครับ แล้วก็มีโครงการตรงแฟชั่นไอแลนด์นะครับ อยู่ติดกับสถานีสีชมพูนะครับ โครงการนี้ก็ประมาณสัก สี่ห้าพัน ล้านกำลังก่อสร้างอยู่ แต่ยอดขายก็ทะลุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ โครงการที่ สาม อยู่ตรงทุ่งสองห้องนะครับ เพิ่งเริ่มก่อสร้างนะครับ จะเป็นโรงแรมโนโวเทลนะครับ บวกกับ โนโวเทลลิฟวิ่งนะครับ แล้วก็เป็นไซมิสเรสซิเดนต์นะครับ ส่วนหมู่บ้านก็เป็นสามหมู่บ้านกำลังก่อสร้างนะเริ่มส่งมอบแล้วนะครับ อยู่ตรงพานนกนะครับ ถนนพระเทพ มูลค่าก็ประมาณสัก สองพัน ล้านนะครับ เริ่มส่งมอบไปได้ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ยอดขายเข้าไปแล้ว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกโครงการหนึ่งอยู่ตรงหมู่บ้านตรง ถนนราชพฤกษ์ นะครับ ก็ประมาณสัก สี่พัน ล้านบาท กำลังก่อสร้างแล้วเริ่มส่งมอบแล้วนะครับ โครงการที่ สาม ของหมู่บ้านก็อยู่ตรงรังสิตนะครับ อันนี้โครงการใหญ่หน่อยประมาณ ห้าหกพัน ล้านบาทนะครับ มี สอง หมู่บ้านนะครับ เป็น หมู่บ้านที่เป็นทาวน์โฮมชื่อไซมิส ไซมิสบลอสซัมนะครับ แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวนะชื่อไซมิสโฮมนะครับ อยู่ติดกับถนนพหลโยธินเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่พัฒนาแล้วจะสร้างรายได้ใน สาม ปีนี้ นะครับ ส่วนโครงการที่เราลงทุนเพิ่มเติมแต่เรามี land bank แล้วนะครับ อยู่ตรงรัชดาภิเษกนะครับ จะเป็น พูแมนโฮเทลนะครับ บวกกับพูแมนเรสซิเดนต์ นะครับ มูลค่าก็ประมาณ สี่ห้าพัน ล้านบาท อยู่ติดกับสถานีรัชดาภิเษกนะครับ ห่างจาก สถานีประมาณ เก้าสิบ เมตรนะครับ อีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงซอยสุขุมวิทซอย สิบหก นะครับ ชื่อ พูแมนลิฟวิ่งนะครับ จะมีโรงแรมพูแมนบวกกับ ห้องเพนท์เฮาส์นะครับ ที่ take view ของสวนเบญจกิติ นะครับ ก็เป็นตึกสูงประมาณ สี่สิบ ชั้นนะครับกำลังขอ อี เอ อยู่ นะครับ ส่วนโครงการสุดท้ายที่กำลังออกแบบอยู่และขอ อี เอ ก็คือตรงตลิ่งชันนะครับ เป็น Senior Living นะครับ จะมีโรงแรมพร้อม ที่พักอาศัยผู้สูงอายุ นะครับ เป็นตึกสูงประมาณ ยี่สิบ ชั้นนะครับ เราเรียกว่า Nursing Home นะครับ เป็นที่พักผู้สูงอายุที่ต้องการการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็มีคลินิก พิเศษนะครับ ที่จะดูแลผู้สูงอายุ ซึ่ง เราได้เซ็น เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเอากลุ่มโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้แก่กลุ่มโรงพยาบาลสวนดอก กลุ่มโรงพยาบาลศรีพัฒน์นะครับก็มาร่วมกันเปิดคลินิกพิเศษตรงนี้นะครับเพื่อดูแลลูกค้าเราที่พักอาศัยอยู่ใน Senior Living กับอยู่ใน Nursing Home นะครับอันนี้เป็นโครงการที่เราทำนับจากนี้ไปอีก สามถึงสี่ ปีนะครับก็เป็นรายได้ที่เราคิดว่าจะทำให้บริษัทเราเติบโตไปที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทบวกลบต่อปี ก็ปีนี้น่าจะเติบโตเกือบสามเท่านะปีที่แล้วนี่รายได้อยู่ สองพัน ล้านนะครับปีนี้ถ้าไป หกพัน ล้านก็สามเท่า ก็เป็น New High ปีนี้เราคาดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มันค่อนข้างชัดเจนแล้วเพราะ คิว หนึ่ง เราเนี่ยยอดการรับรู้รายได้จากอสังหาริมทรัพย์นะครับ อันนี้เป็นเป็นรายได้ที่เราปิดภายในนะกำลังตรวจสอบโดยผู้ตรวจสอบทางบัญชีอยู่ ยังเป็นรายได้ไม่เป็นทางการนะครับ เรามีรายได้ประมาณอสังหาริมทรัพย์ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ล้าน เมื่อเทียบกับปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยมัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน คือหนึ่ง คิว หนึ่ง คิว เดียวเนี่ยเท่ากับปีเกือบเท่ากับปีที่แล้วทั้งปีนะครับแต่เป็นรายได้ที่ยังไม่เป็นทางการนะครับ คอนโดเรามันเป็นคอนโดที่อยู่ในโซนที่นักลงทุนต่างชาติสนใจคือพระรามเก้านะครับพระรามเก้าเราก็ขายให้ชาวจีนค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งชาวต่างชาติด้วยนะครับตอนนี้เราก็ไปเปิดบูธนะอีเวนท์ที่พม่าเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ก็ลูกค้ากลุ่มหลักก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มชาวชาวพม่าที่หนีภัยสงครามนะครับก็มาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยซึ่งโซนพระรามเก้าเป็นโซนที่เขาสนใจนะครับแล้วก็โซนที่เรามี inventory อยู่ตรงซอยสุขแถวถนนสุขุมวิทนะครับก็เป็นอสังหาที่เขาสนใจเพราะว่ามีค่าเช่าที่ดีนะครับสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการลดค่าใช้จ่ายนะตามที่รัฐบาลทำแบบลดค่าโอนที่ตอนนี้ช่วยได้นะครับแต่อีกอันนึงอยากให้พิจารณาก็คือเรื่องการเก็บภาษีอาคารและอสังหาริมทรัพย์นะครับคือห้องที่ทาง developer เขาเขา develop ขึ้นมาแล้วยังยังไม่ได้โอนเนี่ยกลับเริ่มคิดภาษีอสังหาเขาแล้วเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนไม่มีค่าใช้จ่ายตัวนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยควรจะคิดเมื่อเขาทำการโอนนะครับเมื่อโอนเนี่ยมันเสียอยู่แล้วตอนนี้กลายกลายเป็นเสียเบิ้ลตอนเป็นสต็อกเนี่ยยังไม่ได้ขายนะก็เสียแล้วนะโอนก็เสียอีกนะครับผมอยากให้พิจารณาตรงนี้ครับเพราะเป็นค่าใช้จ่ายหลักและจะเอฟเฟกต่อ developer รายย่อยและรายกลางนะครับก็ปีนี้ Siamese Asset ก็พยายามส่งข้อความนะเป็น message ถึงลูกค้าเรานะครับว่า Siamese Asset เนี่ยทำโครงการ green โครงการ Green Living เลยนะครับ ทุกโครงการเราเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การคัดสรรวัสดุซึ่งประหยัดพลังงานในการผลิตวัสดุนะครับทำให้บ้านเราเนี่ยใช้พลังงานในการก่อสร้างเนี่ยน้อยกว่าคู่แข่งเราประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันเนี่ยบ้านหรือคอนโดมิเนียมเราเนี่ยก็จะประหยัดพลังงานเพราะว่าเราใช้ผนังที่กันความร้อนนะกระจกก็เป็นกระจกกันความร้อนนะกันเสียงด้วยไปอยู่คอนโดเรานี่ชัดเจนเลยว่าเสียงจะเบานะจะเงียบนะครับไม่เหมือนคอนโดราคาถูกทั่วไปที่มีปัญหาตัวนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็จะทำให้การใช้พลังงานมันลดลงอยู่หมู่บ้านเราเนี่ยหรืออยู่ในคอนโดเราอ่ะอาจจะใช้พลังงานในห้องเนี่ย น้อยกว่าทั่วๆไปเนี่ยประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมู่บ้านเราทุกหลังเนี่ยเราติดตั้ง solar rooftop ให้หมดเลยนะครับแล้วเป็น solar panel ที่มีคุณภาพสูงนะครับเป็นของ Canadian Solar นะครับเรามีระบบ อี วี Charger ติดให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วเราบังคับให้ติดด้วยนะครับทำให้บ้านทุกหลังเราเนี่ยได้รับ Green Certificate จากกลุ่มธนาคารโลกคือ ไอ เอฟ ซี นะครับ เราเรียกว่า เอช นะครับ ขณะเดียวกันบ้านทุกหลังแม้แต่บ้านราคาถูกแบบทาวน์โฮมในราคาสามล้านบาทเนี่ยก็จะได้รับ เรื่อง green เหมือนกันนะครับก็ช่วยรักโลกนะครับทำให้ สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันดีขึ้นนะอากาศร้อนที่เราประสบการณ์อยู่ปัจจุบันนี้เพราะเราไม่ให้ความใส่ใจกับมันนะครับเราก่อสร้างบ้านเราพักอาศัยเราเปิดแอร์กันทุกอย่างผลิต ซี โอ ทู หมดเลยนะครับแต่หมู่บ้านของไซมิส แอสเสทเนี่ยคอนโดไซมิส แอสเสทเนี่ยเราประหยัดพลังงานเราลด ซี โอ ทู ปีหนึ่งเป็นหลายร้อยเป็นพันตันนะครับต่อปีนะครับถ้าท่านอยากลดโลกร้อนก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ขณะเดียวกันปีปีนี้เราก็มีพรีเซนเตอร์เรานะชื่ออาโปนะครับซึ่งอาโปเนี่ยก็เป็นเป็น ดาราที่เขาเป็นคนช่างเลือกนะครับเขาจะซื้ออะไรเขาจะอะไรต่างๆเขาจะคัดเลือกคัดสรรวัสดุคัดสรรสิ่งแต่งเครื่องแต่งกายคัดสรรทุกอย่างที่เป็นของดีนะปัจจุบันนี้เขาคัดสรร property เรานะครับเขาก็จะไปอยู่ตาม property เราคือโรงแรมเราต่างๆนะครับแล้วเขาก็ถูกใจนะครับตอนนี้เขาก็มาเป็นพรีเซนเตอร์เราให้แฟนคลับเขานะครับหรือให้ทาง Public เนี่ยรู้ว่า property ของ Siamese Asset เป็น property ที่ดีนะครับน่าจะมาอยู่พักอาศัยเรานะครับไอ้เรื่องเรื่อง green นะครับเป็นจุดแข็งเราเลยเพราะว่าเป็น property ที่ทำจริงนะครับแม้แต่ธนาคารหลายธนาคารก็บอกกับเราว่าที่เขามาเจอเนี่ยคือมีไซมิสที่ทำโครงการ green ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกโครงการนะครับจากนี้ไปทุกโครงการของไซมิสนะที่ส่งมอบให้ลูกค้านะเป็นโครงการ green หมด นะครับเรามุ่งเน้นไปตรงนั้นครับ ตอนนี้ บริษัทนะครับ ทุกบริษัทในอสังหาเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องการระดมทุนนะครับถึงแม้ไซมิส แอสเสทเนี่ยจะมี project finance ทุกโครงการแล้วนะครับแต่ตลาดบอนด์เนี่ยที่เอฟเฟกจาก บริษัทหลาย ๆ บริษัทนะครับที่เขามีปัญหานะครับ ก็จะดึงให้ตลาดบอลมันมันวายลงนะครับ แต่เราโชคดีว่าเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนักลงทุนนะหุ้นกู้เราล่าสุดเนี่ยที่เราขาย แปดร้อย ล้านก็ขายหมดนะครับ green shoe ที่เราเผื่อไว้อีก สี่ร้อย ล้านก็ขายหมดนะมูลค่าเราขายไป พันสองร้อย ล้านนะครับ เราได้รับการสนับสนุนสนับสนุนที่ดีนะครับ แต่ว่า บริษัทที่ลูกค้า ให้การสนับสนุนจะต้องเป็นบริษัทที่มีสุขภาพทางการเงินที่ดีนะครับ ดังนั้นไซมิส แอสเสทก็มีความมุ่งมั่นนะที่จะลดตัวหนี้สินต่อทุนเรานะครับ ตอนนี้หนี้สินต่อทุนเราที่เป็น ไอ บี ดี นะครับ เป็นหนี้สินที่มีดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า เท่านะครับในปลายปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้เรากะว่าจะลดลงไปให้เหลือประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แล้วก็ปี สองห้าสองหก เราพยายามจะทำให้มันต่ำกว่า หนึ่ง เท่านะครับ แล้วก็ จะให้ได้รับการโปรโมท credit rating ของ Siamese Asset เป็น investment grade นะครับ ถ้าเป็นเกรดนั้นปุ๊บการระดมทุนจะง่ายขึ้นเยอะ บริษัทก็จะมีความแข็งแกร่งทางการเงินนะครับทำธุรกิจก็ง่ายขึ้นนะครับ ผลกำไรก็จะดีขึ้นครับ ปกติบริษัทที่ทำธุรกิจนะมักจะอยากให้มีรายได้ที่มันสม่ำเสมอนะครับ property นะมันจะสวิงนะโดยเฉพาะบริษัทที่ไม่โตไม่ได้ใหญ่มากแบบไซมิสเป็นบริษัทระดับกลางเนี่ย ปีไหนโครงการแล้วเสร็จส่งมอบรายได้ก็จะกระโดดขึ้นมาเหมือนปีเหมือนช่วงนี้เราขึ้นมาที่ หกพัน เจ็ดพัน ล้านนะครับช่วงนี้ก็ช่วงที่โครงการเราแล้วเสร็จนะครับแต่ปีไหนที่โครงการไม่แล้วเสร็จรายได้ก็จะ drop ลงมา ดังนั้นรายได้ที่สำคัญก็คือรายได้ที่มันสม่ำเสมอ เราเรียกว่า recurring income นะครับคือรายได้จากโรงแรมรายได้จากร้านอาหารนะรายได้จากการบริหารธุรกิจ ไซมิส Technology นะครับหรือรายได้จากการทำธุรกิจพลังงานที่เราทำเรื่อง อี วี Charger ต่างๆนะครับ เราก็เลยมุ่งเน้นไปตรงนั้นนะครับแต่ธุรกิจกลุ่มนี้ก็ใช้เงินลงทุนสูง นะครับดังนั้นโรงแรมเราก็จะมี สร้างมาแล้วก็มีขายไปด้วย นะครับแล้วก็พยายาม keep ให้มันเหมาะสม balance ระหว่าง property กับรายได้ที่สม่ำเสมอคือรายได้ recurring income นะครับปีนี้โรงแรมเรานะอยู่ใน pipeline หก หกถึงเจ็ดโรงแรมนะครับเราก็อาจจะต้องขายโรงแรมไปบางส่วน ตอนนี้เราเปิดแล้ว ห้า โรงแรมนะครับถ้ารวม long stay ด้วยอาจจะ สองถึงสามพัน key ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับเราก็จะขายบางส่วนเพื่อสร้าง cash flow ในบริษัท นะครับ recurring income ก็เลยตั้งเป้าไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้นะครับถ้ารายได้เรา หกพัน ล้านก็จะอยู่ที่ประมาณสัก แปดร้อย เก้าร้อย ล้านนะครับอันนี้คือเป้าหมายของเราครับ